สวัสดีค่ะดิฉันมณีนุช เวรสุดนะคะ ตอนนี้สิ่งที่มีความสุขให้กับตนเองมากๆก็คือการที่เราได้มีโอกาสดูแลสุขภาพของตัวเราอะนะคะ เพราะว่ามีเสียงต่อว่าเข้ามาเยอะเลยทีเดียวบอกว่าพักนี้อ้วนมากอ้วนเกินไปแล้วอยู่นะ40รู้สึกว่าจะตามใจปากตัวเองมากเกินไปนะคะ ก็เลยมีโอกาสได้ มาออกกำลังกาย ในสถาบันการลดน้ำหนักนะคะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่า BODY SHAPE เนี่ยเป็นสถาบันที่อ้วนประทับใจมากๆเลย เพราะว่าเราเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวเราเองนั้นเนี่ย เขาเรียกว่า ห่างเหินในการออกกำลังกายไป พักใหญ่ๆเลยทีเดียว เพราะว่าสุขภาพของเราเนี่ยไปเจออุบัติเหตุหลายๆอย่างทำให้ร่างกายเราไม่พร้อมจะออกกำลังกายดังนั้นวันนี้การที่เราเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ BODY SHAPE นะคะก็ยิ่ง
พี่น้องงั้นโบไปแล้วนะ
สร้างความสุขให้กับตัวอ้วนเองได้มากๆเลยทีเดียวเพราะว่าเราอยู่กับ
งั้นเดี๋ยวโบไปเปลี่ยนชุด
Body Shape ในสถาบันที่เขารักเราและเราก็รักเขา เพราะเขาเป็นคนดีจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าท่านใดที่ต้องการอยากดูแลสุขภาพให้มีความสุขอย่างที่อ้วนเป็นนะคะ ลองพิจารณา BODY SHAPE นะคะเขาดีจริงๆค่ะ